สวัสดีค่ะ วันนี้กุ๊กกิ๊กพามาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นตัวไซส์ใหญ่ไปเลยค่ะ พี พี วี เจ็ดที่นั่งใครหาอยู่มากุ๊กกิ๊กแนะนำเลยค่ะ เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ปี สองพันยี่สิบ คันนี้โฉมปัจจุบันแล้วนะคะ หล่อมาเลยหล่อแบบออกจากโรงงานก็หล่อมาเลย ใครชอบอ่ะ มาที่นี่ค่ะ มีให้เลือกหลายคันเลย แต่ว่าคันนี้เป็นสียอดฮิตนะคะ สีขาวมุกกุ๊กกิ๊กต้องชิงเอามาก่อน <laughs> สีขาวมุก หน้านี้หน้าใหม่หน้าปัจจุบันแล้วค่ะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟเป็น แอล อี ดี นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด อันนี้คิ้วล้อมาจากโรงงานเนาะ เพราะว่าติดมากับตัวรถเลย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ อันนี้มันธรรมดาโอกิ๊กแค่อยากจะพาชมภายภายนอกภายในเป็นแบบสภาพก่อน ก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาดูหรือแบบตัดสินใจอะไรประมาณนี้ค่ะ ว่าแบบรถมันเป็นแบบไหน เข้ามาดูดีไหม <laughs> อะไรอย่างงี้อ๋อโอเค มามาไปไปรอบก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเข้าข้างใน เจ็ดที่นั่ง Fortuner เขาก็ได้เรื่องกว้างอยู่แล้วค่ะ เรื่องลุยแต่คันนี้ยังไม่ใช่ขับสี่นะ หนูว่าเป็นท็อปของขับสองอ่ะก็ท็อปแล้วเพราะว่ามันจะมีสอง สองจุดสี่ จี ส่วนคันนี้ สองจุดสี่ วี ขับสองนะคะ ไม่ได้เอากุญแจมาอ้อมันเป็นไฟฟ้า จริงๆอ่ะก็ทำหลายคันแล้วนะคือความมันแบบคนมันไม่แม่นสเปคจริงๆค่ะสเปคไม่ไอ้สเปคไม่แม่น แต่โปรโมชั่นแน่นมากนะคะ ลูกค้า อ่า ไม่พลาดค่ะเบาะเป็นแบบแขวน ดึงดึง เป็นไงมันก็ต้องแบบปรับพัฒนาอะไรกันไปบ้างอ่ะคนเราอ่ะนะ เนี่ย เว้ยใหม่อ่ะใหม่เบาะใหม่จัง สองจุดสี่ V ปี สองพันยี่สิบ ไม่น้อยมาก มันขาดอีกหกโลอ่ะ เจ็ดหมื่นสี่พัน บอก เจ็ดหมื่นสี่พัน ไปเลยนะคะ เบาะแถวนั้นก็พับได้ด้วยนะแล้วดูดิเขาแบ่งเป็น สี่สิบ หกสิบ ด้วย เพราะว่าก็คือเขาเน้นความเป็นอเนกประสงค์เนาะรถไซส์นี้เน้นความเป็นอเนกประสงค์ความกว้างค่ะแล้วแต่การใช้งานลูกเล็กเด็กแดงผู้ใหญ่ญาติจะไปกี่คนขนคันเดียว จบเลยคันนี้ ฝาท้ายไฟฟ้า
ใช่กดปึ๊บปิดเลย
มีกันหนีบแล้วนะ นั่นไงไม่ต้องกันไม่ต้องกลัวหนีบค่ะอ๋อไม่ได้ให้ดูน็อตเลยน็อตเดิมเอาเปิด คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ปรับสภาพกุ๊กกิ๊กเช็คมาก่อนแล้วคันนี้มีโอกาสเช็คนะคะ เนี่ย เดิมเดิมเดิมท้ายเดิม ไอ้พวกยางอะไรอ่ะอยู่อ๋อเจ็ดที่นั่งเนาะต้องอยู่ข้างล่างอยู่แล้วเหมือนเอเวอเรสต์นี่อ่ะน็อตเห็นไหมไม่ไม่ขยับเลยคันนี้เกรด
ยังอะไรอยู่ด้านใต้ใต้ ใต้ท้อง
A นะคะเกรด A ดู ตอนนี้มีรอยหน่อยจากที่กุ๊กกิ๊กเห็นเห็นรอยตรงไหนก็บอกตรงนั้นไปเลยนะเนี่ย เก็บปรับสภาพให้ได้หนูปรับสภาพให้เก็บให้ ยางอะไรอยู่ข้างล่าง โอเค ปิดก่อน โดยรวมสวยนะ ยังไม่ถ้ารถไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ก็จะรู้เลยเพราะว่ามันจะไม่ได้โดนการขัดเคลือบอะไรพวกนี้มันจะมีเห็นรอยอ่ะ แหลกหลังคามันก็มากับตัวรถเลย ใช้งานได้จริงค่ะ ห้องโดยสารสีดำ พี่บอยบอกใหม่เนาะ ดูดิเบาะใหม่จริงอะใหม่ เนี่ยไม่มีรอยเลยนะเบาะนั่งอะ
คือคันนี้แบบ ใช่
สวยจังเลยค่ะ โตโยต้าฟอร์มีแอร์แล้วไม่ต้องกลัวร้อนนะคะผู้โดยสารตอนท้าย ที่วางแขนอุ้ยใหม่ ก็รถขับไปแค่เจ็ดเจ็ดหมื่นขาดอีกหกกิโลเจ็ดหมื่นสี่พัน เดิมค่ะประตูเนี่ยคือเดิมหมดนะพวกรอยน็อตพวกอะไรอย่างเงี้ยอันถ้าอันไหนมันเดิมนะกล้าพูดได้เต็มปากเลยเนี่ยหนูดูมาหลายคันแล้วอะพอเวลาอะไรมันกระดุกกระดิกนิดนึงแล้วหนูก็จะเป็นเหมือนเป็น <laughs> ใช่ค่ะพอแบบว่าพอไปเห็นอะเหมือนคันก่อนน่ะแต่ว่าหนูมีคอมเมนต์บอกลูกค้าแล้วนะคะว่ารถทำอะไรมาบ้างค่ะก็เอาเพื่อความสบายใจอ่ะเข้ามาตรวจเช็คดูรถกับบุ๊กอีกทีหนึ่งมีช่างมาด้วยก็พามาดูได้เลยค่ะอันนี้ไม่ไม่ได้จำกัดกักกันเลยนะคะลูกค้าเข้ามาดูก่อนถ้าราคาคุณภาพตัวรถเหมาะสมกับที่ลูกค้าตัดสินใจที่จะซื้อแล้วแบบเป็นอะไรที่รับได้อ่ะก็แนะนำค่ะ
พอพอสายตาเราไปเจอใช่ไหม
แนะนำ อ่ะรถไซส์นี้เขาก็ต้องมีปลั๊กบ้านไฟบ้าน
ต้องขี้เกียจไปด้านนู้นนะเดี๋ยวจะไป
ได้ค่ะ
โอเค
เนี่ย พอรถไซส์นี้เขาเน้นลุยเนาะเน้นเที่ยวเน้นไปต่างจังหวัดเดินทางไกลแล้วถ้าเบาะแถวเนี้ยเบาะเบาะฝั่งเนี้ยมันสามารถปรับเอนได้อีกอ่ะเนี่ย คือไม่ต้องกลัวเมื่อยเลยนะไม่ได้สบายเฉพาะคนขับคือผู้โดยสารเนี่ยก็นั่งสบายดูดิ ขาสั้นๆอย่างหนูไม่ติดขายาวก็ไม่ติด เหลืออีกเยอะมีที่ห้อยด้วยอ่ะเพิ่งรู้ เนี่ยดูดิเอ้ยมีที่เก็บ มันพับยังไงแต่ว่าพับอะหนูหนูไม่รู้ว่ามันพับได้แต่หนูคิดว่ามันพับได้นะมันต้องพับได้เพราะว่า
ได้ครับ
รถไซส์เนี้ยมันพับได้ทุกรุ่นอยู่แล้วอะเพราะมันเป็นรถอเนกประสงค์เนาะ เจ็ดที่นั่ง แต่เบาะใหม่จริงๆไม่มีขาดเลยค่ะเบาะใหม่มาก ดูดูไม่ได้โม้นะเนี่ยนี่พูดเรื่องจริงเนี่ย แต่คันไหนสวยนี่คือแบบจ้าแบบพรี
สนุกเลยอ่ะ
present ได้เต็มปาก
สวยแบบ ยิ้มยิ้มเต็มใบหน้าเลยอ่ะ
ก็คันก่อนหนูไปนอนฝันเลยอ่ะหนูแบบหนูเครียด แต่ว่าหัวใจหลักของเรามันเหมือนเดิมนะคะพี่บอยรถเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเรามี book service ลูกค้ามาเช็คประวัติได้ เราดูแลรถเองค่ะ
คนขับก็ได้
อ่าได้ค่ะ โอเคไปฝั่งคนขับเผื่อสตาร์ทด้วย มันมันแต่ว่าเวลาขับแล้วมันก็ไม่ได้ขับยากนะถึงจะเป็นคันใหญ่อะพวงมาลัยเบาแล้วก็ คือแบบวงเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยกะระยะได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยากเลย หนูว่าผู้หญิงก็ใช้ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิง
มันมันสูงใช่แล้วมันกับวิสัยทัศน์ดีด้วย
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงตัวเล็กๆเขาก็มาใช้รถไซส์นี้เยอะนะคะสตาร์ทได้ไหมคะ สตาร์ทเลยนะ เป็น push start ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องไป present หรอกเนาะลูกค้าบางทีเขาจะซื้อรู้สเปคมาเยอะอยู่แล้ว paddle ทรง paddle shift อะไรพวกเนี้ยลูกค้ารู้หมดอยู่แล้วค่ะว่าแต่ละรุ่นน่ะมันประมาณไหนจอสี่นิ้วนะคะ touch screen ได้ ก็ที่กุ๊กกิ๊กบอกถ้าโตโยต้าเนี่ยมันก็จะดูง่ายหน่อยเนี่ย คันนี้มี book ไหม อุปกรณ์อยู่ครบ อันนี้เป็นคู่มืออ่ะ มันจะเหมือนแคมรี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะว่าที่มันเป็นแบบว่าเป็น book service แบบออนไลน์อ่ะเดี๋ยวนี้เขาเช็คตัวถังได้แล้วสามารถเช็คได้จากตัวถังเลยถ้าลูกค้าอยากได้น่ะแชทหากุ๊กกิ๊กหนูมีหน้าเล่มแทบทุกคันทุกคันเลยใช้คำว่าทุกคันแต่ไม่ใช่ตัวจริงนะคะเพราะว่ารถสต็อกเนี่ยสองร้อยกว่าคันคือเขาจะไม่ได้ให้เซลล์ตัวกระจิบกระจ้อยอย่างเนี้ยเขาเก็บเก็บของที่มันสำคัญจำเป็นแต่ว่าบริษัทเนี้ยเขาดีค่ะเขาจะสแกนหน้าไว้ให้หมดทุกเล่มให้ลูกค้าสามารถดูได้ว่ารถจดทะเบียนปีอะไรแชสซีตัวถังตรงกับตัวรถไหมอันนี้สำคัญมากนะคะในการซื้อรถมือสองเพราะว่าถ้ามันไม่ตรงกันอ่ะมันโอนไม่ได้นะ มันเช็คอะไรไม่ได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากได้คันไหนอะแชทมาหาเดี๋ยวหนูดูให้ได้ทุกคันหนูส่งให้ดูได้ทุกคันเบาะไฟฟ้าฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ปกติค่ะ แอร์ก็เย็นเย็น แต่ว่าคันนี้หอมน้อยกว่าแคมรี่นะคะแคมรี่คันนั้นอ่ะข้างในรถหอมมาก รถสวยค่ะสวยจริงๆ อ่าคันนี้เกรด A เลย เกรด A ที่เขาบอกว่าน็อตไม่ขยับไม่ขยับ
คือจริงๆถ้าเราให้บวกได้ก็จะเป็น A บวกได้ เออพี่เห็นพี่ก็ชอบเหมือนกันนะ
<laughs> อ่าสวยค่ะอ้อนี่มีรอยข้างในนิดหน่อยแต่ว่ากุ๊กกิ๊กก็ตรงนี้ก็เก็บได้นะเป็นเหมือน เหมือนโดน โดนหน่อยอะถ้าลูกค้าซีเรียสบอกกุ๊กกิ๊กได้ตรงเนี้ย
น้ำจิ้มลูกชิ้นเนี่ยประมาณนี้ป่ะ
น่านะ <laughs> อ่าเนี่ยรถมือสองอะเสน่ห์แต่ละคันมันไม่เหมือนกันค่ะบางคันมีรอยตรงนู้นบางคันมีรอยตรงนี้
อืมใช่เลยอ่ะ หัวเกียร์ล่ะคันนี้หัวเกียร์เป็นไงเนาะ
ไม่มีเลยคันนี้หัวเกียร์สะอาดเรียบร้อยไม่มีรอยเลยค่ะ
อืม
ถ้ามีรอยข่วนจาก ไอ้พวกเนี้ยนิดๆหน่อยๆอ่ะมันปกตินะถือว่าไม่ได้เยอะกูกิ๊กว่า ลูกค้ามองคือแบบโอเครับได้มันไม่ได้แบบเป็นรอยอะไรอย่างนั้นอ่ะ คันนี้สวยเลยค่ะโดยรวมนะนิดๆหน่อยๆแต่แบบไม่ได้เยอะไม่ได้มีรอยอะไร ราคานะคะ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พี่พี่ค่ะ ถ้าชอบรีบเข้ามาดูนะคะ คันไหนอะมันสวยหนูบอกว่ารีบเข้ามาดู รีบเข้ามาดูได้เลยนะคะ หรือว่าโอนจองค่ะ โอนจองแค่พันเดียว ลูกค้ามาดูไม่ชอบแล้วจะถอนจองกับกุ๊กกิ๊กได้ คืนจองเต็มจำนวนไม่มีหักใด ๆนะคะ จองจองเข้าบริษัทเท่านั้น สองจุดสี่ ค่ะ อันนี้ก็สตาร์ทพักหนึ่งแล้วเนาะ ฟังเสียงเครื่องได้ค่ะ ดูหน้าเครื่องได้ว่าเป็นยังไง ดูน็อตจิ เนี่ยกระบะกระบะที่เขาดูคานกันเนี่ยพี่บอยเขาก็หนูเพิ่งเห็นนะ ลูกค้าก็จะดูว่า น่าจะแบบเล็กซ้ายไล่ขวาอะไรอย่างงี้ป่ะ มันเป็นเหมือนตัวย่อใช่ค่ะ
ตัวสัญลักษณ์นะใช่
ว่าคานอ่ะคานเดิมไหม
ก็คือ L นี่คือจะยึดตรงผู้โดยสารข้างๆ
อ่าใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยอ่า
R ก็จะเป็นคนขับ
เพราะว่าถ้าเป็นรถไซส์นี้อ่ะมันเป็นเหมือนพื้น เนี่ยดูดิ
R
ใช่ เดิมหมดค่ะ คันนี้เกรด A A จริง ๆ เพราะว่าถ้าคานไม่เดิมเนี่ยก็ต้องกลัวแล้วใช่ไหมแต่อย่างบางทีฝากระโปรงอ่ะทำสีก็ยังปกติอยู่นะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะฝากระโปรงกับกันชนหน้าเนี่ย มันเป็นรอยง่ายที่สุด ถ้าสมมุติว่าขับทางไกลบางทีมันโดนหินกระเทาะหรืออะไรอ่ะ เก็บสีมันก็ก็ปกติ แต่ว่าที่ต้องดูต้องตรวจก็คือคานหน้าห้องเครื่อง safe zone ว่ามันเพราะมันผ่านการดัดแปลงหรือการซ่อมอะไรมาหรือเปล่า คือเพราะว่าถ้าสมมุติว่าพวกนี้มันไม่เหมือนเดิมอ่ะอาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีอุบัติเหตุหรือชน แต่ลูกค้าสบายใจได้อย่างหนึ่งกุ๊กกิ๊กจะบอกลูกค้าก่อนค่ะ มันจุ๊บ มันแปะมันอะไรตรงไหนหนูจะบอกก่อน เพราะมันมีประวัติอยู่ หนูไม่ได้ดูรถเก่งนะคะ หนูดูจากประวัติการใช้งานหรือว่าประวัติการเคลมของรถของรถค่ะ โอเค เฮ้ยคันนี้สวยค่ะ <laughs> จะจบคลิปว่าคันนี้สวยมาก สองจุดสี่ V ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะคะ ขาดอีก หกกิโล เจ็ดหมื่นสี่พัน ค่ะ รถคันนี้อยู่ที่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ลูกค้าสนใจเข้ามาดูได้ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ค่ะ มีบริการไฟแนนซ์ถึงที่บ้าน เครดิตดีฟรีดาวน์ซื้อสดไม่เสีย แวต ไม่เสีย แวต เลยนะคะ เราไม่บวกภาษีค่ะ ลูกค้าสนใจโทรมาหากุ๊กกิ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ฝากด้วยนะคะ รถมือสองสวยๆ คุณภาพดี นาทีนี้ต้องที่จริงใจ วี พี ยูคาเท่านั้นค่ะ